สวัสดีครับ ผมแบงค์ พบเอก พรพงษ์เมตตานะครับ ผู้ประกาศข่าวช่อง MONO29 ครับ ตอนนี้อ่านข่าวอยู่ สอง ช่วงครับ ก็คือข่าวเช้าช่วง Good Morning World นะครับ เป็นข่าวต่างประเทศมาประมาณ เจ็ดโมงเช้า แล้วก็มีข่าวเย็นครับ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังครับ
เป็นยังไงบ้างคะ อ่านข่าวทำงานตลอดเวลาอย่างนี้ เอาเวลาที่ไหนไปดูแลสุขภาพดูแลตัวเองเอ่ย
เอ่อช่วงนี้จริงๆก็เวลานอนมันจะมันจะแปลกๆหน่อยมากกว่าคนปกติ แต่ว่าช่วงนี้ถือว่าดีแล้วนะครับ เพราะว่าอ่านข่าวเช้าแล้วก็ข่าวเย็น เวลานอนก็จะเหมือนคนปกติมากขึ้น ก็ไม่ต้องตื่นเช้ามาก ไม่เหมือนกับเมื่อก่อนที่ต้องตื่นตีสองตีสามแต่ว่าแน่นอนครับการดูแลตัวเองก็ต้องคอยหมั่นดื่มน้ำเยอะๆตลอดทั้งวันครับ ปกติเวลาถ้ามาที่ทำงานถ้าเกิดใครจะเห็นก็จะเห็นว่าถือขวดน้ำขวดใหญ่มาเลยอะไรเงี้ยก็จะเป็นประจำเป็นสิ่งที่ต้องติดกายเป็นประจำอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเราจะเน้นดูแลในเรื่องของการกินใช่ไหมคะ
อืมก็การกินด้วยการออกกำลังกายจริงๆอย่างปีที่แล้วก็จะพยายามออกกำลังกายให้ได้อาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยก็สามครั้งอะไรเงี้ยครับแต่ว่าปีนี้เนาะสองพันยี่สิบ ก็เจอกับโควิด สิบเก้า เข้าไปยิมก็ปิดกันไปก็ทำให้ช่วงนี้ก็ห่างหายจากการออกกำลังกายไปบ้างครับ
แล้วแล้วเราใช้วิธีไหนทดแทนกับการเข้ายิม
ก็มีออกกำลังกายที่บ้านบ้างที่บ้านก็มีเครื่องบ้างแต่ว่าก็มันก็ไม่สุดเท่ากับไปยิมอยู่ดีครับ
อืม
ใช่
ในเรื่องของการกินดีกว่ามันดูแลตัวเองยังไงคะเราเลือกกินยังไงเราเน้นอะไร
จริงๆการกิน ไม่ค่อยเป็นคนที่นับแคลอรี่หรือว่าอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นคนที่ enjoy eating มากก็คือจะชอบกินมากแล้วกินแบบแทบทุกอย่างเลยนะมีแค่แบบไม่กี่อย่างเท่านั้นที่ไม่กินส่วนใหญ่ก็คือไปกับใครไปได้หมด เอ่อกินอย่างที่ชอบครับแต่ว่าเน้นก็คือกินให้มันพอประมาณแค่นั้นแหละคือเราก็พยายามรู้ตัวเองว่าสมมติถ้าเกิดกินอะไรที่มันแบบมันเยอะๆเบคอนหมูสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยก็กินพอให้หายอยากก็พอครับ
อืม เรื่องของ น้ำเรื่องของวิตามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราดื่มน้ำเยอะเรากินวิตามินเสริมอะไรอย่างงี้บ้างหรือเปล่า
อืม ก็มีบ้างครับก็มีบ้างเอ่อวิตามินเสริมส่วนใหญ่จะกินวิตามินซีก็ปกติครับพยายามเหมือนกับทำให้รู้สึกว่ามีภูมิคุ้มกันบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อนานๆทีก็จะมีเสริมแบบพวกวิตามิน B บ้าง บี สิบสอง B รวมอะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อช่วงนี้เริ่มมากินคอลลาเจนก็กำลังดูผลอยู่เหมือนกันว่าเป็นยังไง
อืม
พอดีมีคนแนะนำมาครับ
อย่างวิตามินซีอย่างเงี้ยค่ะเรากินแล้วเรารู้สึกว่ามันได้ผลไหมหรือว่าเรากินแล้วแค่เรารู้สึกว่าเราสบายใจเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
นั่นสิอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าหลายคนเขาบอกว่าเวลาป่วยกินวิตามินซีไม่ช่วยแล้วถูกไหมแต่ว่าการกินระยะเวลานานๆอะไรเงี้ยมันอาจจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของทางวิทยาศาสตร์ทางวิชาการที่เขามีการถกเถียงกันนะเนาะแต่ว่าความสบายใจส่วนหนึ่งของเราเหมือนกันเรากินแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันป่วยน้อยลง
อืม
ก็ก็พยายามกินต่อเนื่องครับ
ยังดีกว่าไม่กิน
ก็ดีกว่าไม่กินนะถ้าถ้าถามความรู้สึก
เป็นคนที่ชอบกินน้ำเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะเห็นบอกว่า น้ำเป็นประจำ
ใช่กินน้ำเยอะครับก็เวลาอ่านข่าวด้วยบางทีคอแห้งคออะไรเราอ่านข่าวนานๆอย่างเงี้ยครับก็ต้องเตรียมไว้ด้วยครับ
การกินน้ำมันดีมันดีกับเราจริงๆใช่ไหมคะแบงค์แบงค์บอกถึงสรรพคุณบอกถึงคุณสมบัติของการที่เรากินน้ำเยอะๆมันดียังไงอะ
ดีอยู่แล้วฮะเพราะว่าปกติส่วนใหญ่อันนี้คือเห็นจากตัวเองเลยเพราะปกติเนี่ยเป็นคนที่กินน้ำน้อยเมื่อก่อนปกติก็กินน้ำน้อยมากก็คือวันหนึ่งแบบ แก้วหนึ่งมั้งน้อยมากน้อยมากจริงๆครับแต่พอผ่านไปเรื่อยๆพออายุเริ่มเยอะขึ้นมันก็จะเริ่มเห็นผลละปากเริ่มแห้งแบบผิวเริ่มไม่ดีผิวเริ่มแห้งแตกลายอะไรเงี้ยครับก็ต้องพยายามกินน้ำบ่อยๆแล้วพอกินน้ำอ่ะระบบขับถ่ายแล้วพวกของผิวพรรณต่างๆมันมันดีขึ้นชัดเจนครับ
ปัญหาปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอ่าสุขภาพรูปร่างของแบงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเรามีปัญหาอะไรคะอย่างเช่นเป็นคนผิวแห้งนะหรือว่าเป็นคนแบบเหนื่อยง่ายเป็นคนแบบง่วงอะไรอย่างเงี้ย
อืม เป็นคนผิวแพ้ง่ายมากครับอ่าเป็นคนที่แบบผิวมันจะเซนซิทีฟมาก อย่างแบบถ้าเกิดนั่งอย่างนั่งข้างนอกอย่างเงี้ยบางทีถ้าเกิดอากาศร้อนๆหน่อย มีแมลงหน่อยอะไรเงี้ยสักพักเดี๋ยวมาแล้วเป็นผื่นเป็นแดงเป็นปื้นแล้วครับ ก็ต้องพยายามดูแลตัวเองเหมือนกัน
อืมดูแลหนักๆเลย
ใช่ใช่ครับ
เรื่องของอาหารการกิน ก็เช่นกัน
ใช่ใช่ครับ
โอเคงั้นก็ฝากถึงคนที่ทำงานเยอะๆทำงานหนักๆแล้วแบบไม่มีเวลาดูแลตัวเองบอกหน่อยว่าเราเราควรจะต้องมีมีเคล็ดยังไงเราควรนอนเราควรกินอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับเอ่อสุดท้ายแล้วก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำในชีวิตของเราฮะถึงแม้ว่าเราจะทำในงานสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่เรารักแต่ว่ายังไงก็อย่าลืมดูแลตัวเองครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยร่างกายมันอยู่กับเราคนอื่นก็มาช่วยเราไม่ได้คนอื่นบอกว่าให้เรากินน้ำให้ออกกำลังกายให้นอนพักผ่อนให้เพียงพอแต่ถ้าเกิดเราไม่ทำเองสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวสุขภาพมันก็จะไม่ดีเองแล้วพอมาถึงตอนนั้นจะมาแก้ทีหลังเนี่ยมันก็ไม่ทันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยยังไงทำงานหนักก็อย่าลืม พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายบ้างนะครับ <laughs> ช่วงนี้เข้าใจว่าหลายๆคนไปยิมไม่ได้เพราะว่าโควิดเองอะไรเอ่ยแต่ว่าก็พยายามออกกำลังกายให้มากขึ้นแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆทานอาหารให้ครบห้าหมู่ครับ